There's a wind and it's blowing. There's a current that's running deep. I can't see, but I know it. That something's not what it's meant to be. Hearing brother against brother now. Anger grows on divided ground. Sometimes I think that I lost the sound of the calm inside of me. I wanna see love make a comeback. I wanna feel hope when it runs out. I wanna see everybody joining in until kindness wins again. I need to know peace is not defeated. I need to know hate won't bring us freedom. It doesn't matter where you've been, we'll see kindness win again.
สวัสดีครับกับผมพันโทจักรวาทกิจ ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 102 กรมทหารใหญ่ที่ 2 รักษาพระองค์ จากพลเรือนสู่ทหารอาชีพ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 102 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 2 รักษาพระองค์สำหรับการฝึกทหารใหม่ เป็นการฝึกปรับพื้นฐานเพื่อปรับสภาพจากบุคคลพลเรือนให้เป็นทหาร ซึ่งการฝึกในห้วงแรกจะเป็นการฝึก โดยให้ทหารใหม่ได้ปรับตัว โดยทำการฝึกจากเรื่องง่าย ๆ เช่น การฝึกทางทฤษฎี จากนั้นถึงจะเพิ่มความเข้มข้นไปสู่ขั้นตอนการฝึกในขั้นสูงต่อไปครับ ครับจากนโยบายของผู้บังคับบัญชาทุกระดับ มีความห่วงใยในเรื่องของการป้องกันการบาดเจ็บจากความร้อนหรือ heat stroke นะครับ โดยทุกหน่วยจะต้องระมัดระวังเรื่องการบาดเจ็บจากความร้อน โดยเฉพาะในช่วงการฝึกในสัปดาห์ที่ 1-4 ของการฝึกนะครับหน่วยฝึกทหารใหม่และตัวทหารใหม่จะต้องปฏิบัติตามคู่มือและคำแนะนำในการป้องกันการบาดเจ็บจากความร้อนอย่างเคร่งครัดตามมาตรการนะครับ กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินต้องสามารถส่งตัวผู้เจ็บป่วยไปยังโรงพยาบาลอย่างทันเวลาเพื่อไม่ให้ทหารใหม่เสียชีวิต
One another, let's love one another. Got to lift up one another.
สำหรับการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยหน่วยได้เน้นย้ำในเรื่องของการรักษาสุขอนามัยของกำลังพล รักษาระยะห่างเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 ครับ
I need to know peace is not defeated. I need to know hate won't bring us freedom. It doesn't matter where you've been, we'll see kindness win again.
กับผมร้อยโททศพรศรีบริสุทธิ์ผู้ฝึกทหารใหม่ครับ สำหรับการฝึกทหารใหม่ในผลัดนี้ จะเป็นการฝึกจากเบาไปหาหนัก ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา โดยในห้วงแรกจะเป็นการฝึกเพื่อปรับตัว ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากบุคคลพลเรือนไปสู่ทหารกองประจำการ โดยมีคณะครูที่มีความรู้ความสามารถในการปลูกฝังถ่ายทอด โดยการฝึก ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตั้งแต่การตื่นนอน ออกกำลังกาย การรับประทานอาหาร การฝึกประจำวัน การอบรมตอนกลางคืน จนถึงการเข้านอน อยู่ภายใต้มาตรการรักษาความปลอดภัยครับ
สวัสดีครับ กับผมพลทหารสุธีคำพาบุตร ชื่อเล่นชื่อพลทหารนัทครับ ความรู้สึกแรกที่ผมเข้ามาในหน่วยฝึก กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 102 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 2 รักษาพระองค์ มันมีความรู้สึกที่ประทับใจแล้วก็อบอุ่น เพราะว่า ครูฝึกที่นี่ มีการต้อนรับเป็นอย่างดี การฝึกมันไม่ได้หนักอย่างที่คิดอย่างที่ใครหลาย ๆ คนได้รับข่าวสาร มาจากภายนอก ต้องลองมาสัมผัสดูครับ อย่างที่สองครับ การกินอาหารทางหน่วยฝึกนะครับ ก็จะจัดอาหารให้พลทหารใหม่อย่างพวกกับผมครบ3 มื้อ ซึ่งทาง ทหารใหม่ก็จะได้รับสารอาหารเพียงพอในแต่ละวันครับ อย่างที่3การเป็นอยู่การหลับนอนครับพลทหารบางนายจะติดการนอนดึก แต่ถ้าเมื่ออยู่ใน หน่วยฝึกนี้ การนอน จะนอนตอน3 ทุ่ม ตื่นตอนตี 5:30จากนั้นก็จะไปพีทีเป็นการออกกำลังกายทุกวันเพื่อปรับสภาพร่างกายของ พลทหารใหม่ครับ
กับผมพลทหารมาวินอ่านพาณิชย์ครับ ทำไมถึงอยากจะเป็นทหารนายสิบต่อ เนื่องจากทุนเดิมที่บ้านก็อยากจะให้รับข้าราชการอยู่แล้ว แต่คราวนี้เราไม่มีโอกาสได้ไปสอบ ไม่มีโอกาสได้ไป ทดสอบ สอบที่ผ่านๆมาที่เขาเปิดให้สอบอะครับ คราวนี้พอมาอยู่ในจุดที่ติดใบแดงเราก็สามารถเข้ามา อยู่ในค่ายได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆทำให้รู้สึกสนุกบ้างเศร้าบ้างเครียดบ้าง แต่ก็ ยัง enjoy กับชีวิตอะครับได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่แบบไม่เคยมีมาก่อน คราวนี้ก็เลยอยากจะ สมัครนายสิบต่อเพื่อสัมผัสประสบการณ์ใหม่ แล้วก็เพิ่ม ความรู้สึกใหม่ ๆ ให้กับตัวเองและก็ให้ที่บ้านภาคภูมิใจครับ ขอบคุณครับ
We're gonna feel hope when it runs out.
Wanna see everybody join in till kindness wins again. We're gonna know peace is not defeated. We're gonna know hate won't bring us freedom. Doesn't matter where we've been. We see kindness win again.
ระเบียบ พัก